เป็นงานแต่งที่ยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีท่านผู้พิพากษากับลูกสาวมหาเศรษฐีห้างใหญ่ คุณวิชัยและอนงคู่พระนางต่อ ธนภพญาญ่า อุรัสยา สวมชุดบ่าวสาววินเทจสวยหล่อจับใจมาอวดเคมีคลั่งรัก รับแขกบ้านแขกเมือง เป็นฉากรวมนักแสดงแต่งเต็มทั้งบ้านวรทบุตร พี่กิ๊ก น้ำหนึ่ง มีน หลิงหลิง โจ๊ก ปุกกี้ บ้านสุนทรพงษ์สายฝน โบตัน เพชร เป็นไต มิน ปีเตอร์แพน พี่แอน พี่แอล เซตฉากจัดหนักสมฐานะตัวละคร บรรยากาศสดชื่น ต่อย่า สบตายิ้มหวานรักกันฉ่ำ มาสวมร่างอนงอินไปด้วยกันในหนึ่งในร้อยค่ะ
ปลื้มปริ่มมากค่ะวันนี้มาเป็นญาติผู้ใหญ่เต็มที่เนาะคุณเมียนเนาะเปย์หมดที่ดินติดทะเล
คุณแม่ก็มีทองคำ1 กิโลค่ะ เป็นทองคำกิเป็นแบบว่าแท่งนะ
ผมรู้สึกว่าการเดินทางของวิชัยกับอนงมันมีความแบบอะแจ๊ะอะแจ๊ะแบบจะถึงแล้วก็ไม่ถึงสักทีแต่มันก็
เหมือนยัง
ยังไม่จบอะแบบ
อะไรสักอย่าง นักแสดง 17 คนนะคะ <laughs> ฝากฉากแต่งงานของวิชัยกับอนงด้วยนะคะ เป็นฉากที่แบบเราได้รู้กันเลยค่ะ ว่าทุกคนรู้สึกยังไงกับการแต่งงานครั้งนี้